ครับเย็นนี้อยู่ที่กะแป๋งสวนผักเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้เย็นน่ะส่วนมากสองวันทีนึงอ่ะผมจะฉีดน้ำส้มควันไม้วันนี้ก็เหมือนกันนะครับอัตราส่วนก็ห้าซีซีเนาะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะครับท่านก็ฉีดได้ตอนเย็นๆฉีดที่ต้นกล้าก็ได้นะ ฉีดต้นกล้าก็ได้แต่อย่าฉีดตอนที่มีแดดจัดละกันเพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีฤทธิ์เป็นกรด สำหรับผักไฮโดรในปลูกในน้ำในกล่องในระบบรากแช่เนี่ยก็ฉีดได้นะครับแต่ประสิทธิภาพก็อาจจะไม่เท่าผักดิน นะครับผักที่ปลูกกับดินเพราะว่า น้ำส้มเนี่ยจะมีผล บำรุงดิน ไล่ทำจุกเชื้อลงเชื้อราด้วยนะฮะแต่ไฮโดรก็ใช้ได้แต่ว่ามันต้องฉีดบ่อยฮะ เราอาจจะไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ปลูกกับดินเพราะว่าที่ปลูกกับดิน ไม่ได้เนี่ย ผมหมายความว่าผมทำจำนวนมากเนี่ย ผมต้องปลูกแบบไฮโดรฮะผมทำคนเดียวเงื่อนไขของผมก็คือผมทำอยู่คนเดียว ทำเองปลูกเองส่งเองเพราะฉะนั้นถ้าปลูกดินผมจะทำไม่ทันฮะ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ไฮโดร เป็นระบบ ที่ผมเลือกแบบนี้มาปลูก มา ปลอดสารพิษแน่นอนครับเพราะว่าปุ๋ยอ่ะถึงจะเป็นปุ๋ยเคมี เอ บี เนี่ยเป็นปุ๋ยเคมีก็จริง แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่านักวิชาการเขาบอกแล้วว่า มันก็มีอยู่ในผลไม้ทุกอย่างนะครับเพราะพืชเนี่ยมันนำ เอา ปุ๋ยเนี่ยสารอาหารที่อยู่ในรูปของเคมีเนี่ยแปรเปลี่ยนไปแล้ว นะครับเปลี่ยนสภาพไปแล้ว เป็นรูปของไอออนคือพืช ดูดซึมกินแล้วจึงไม่มีผล กับการ ทำให้เราเป็นอันตรายอย่างใดนะครับเราควรจะห่วงผัก ที่มีสารปนเปื้อนจากยาฆ่าแมลงมากกว่านะครับอย่างหนึ่งในระบบกล่องโฟมเนี้ย ต่างจากระบบอื่นเพราะว่า ระบบกล่องโฟมเนี้ยให้ปุ๋ยครั้งเดียว ให้ในจุดที่แม็กซ์สุดและสมมติผมให้สี่ซีซีกล่องหนึ่งผมให้เก้าสิบซีซีและผมก็ไม่เคยเติมอีกเลยนะครับเติมแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับไม่เหมือนอีกระบบหนึ่งนะครับที่จะมีการปรับค่า อี ซี มีการเติมปุ๋ยอยู่อยู่ตลอดตลอดตลอดนะครับ ซึ่งระบบนั้นก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ ระบบนี้ก็ไม่เป็นอันตรายส่วนใครจะปลูกผักอินทรีย์วิถีเกษตรอย่างอินทรีย์ก็ทำไปนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผักอินทรีย์กับผักไฮโดร ผักไฮโดรไม่ดีผักอินทรีย์ดีกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจเข้าใจด้วยต้องไปต้องไปดูบทความนะครับ ที่ที่เขากล่าวเอาไว้นะครับไม่ใช่อย่างเดียวเพราะถ้า ไม่ดีจริงๆอ่ะกระทรวงเกษตร จะไม่ให้ จี เอ พี จะไม่ให้ใบรับรองหรอกครับ ในประเทศก็คงจะผลิตไม่ได้เพราะปุ๋ยอินทรีย์ไอ้ปุ๋ยเคมีนั่นน่ะมันก็ใช้ในกระบวนการของพืชทุกๆต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อปลูกทุเรียนปลูกเงาะมังคุดเขาก็ใช้กันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันแปรเปลี่ยนรูปภาพรูปรูปโมเลกุลไปแล้วนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ใช่ว่าเออปุ๋ยปุ๋ยเคมีแล้วเราไปกินปุ๋ยเลยเนี่ยฮะถ้าอย่างนั้นตายครับอย่างนั้นตายแน่ อย่างนี้พืชเหรอเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วถ้าพืชไม่ดีจริงถ้ากินแล้วพืชมีอันตรายพืชเขาก็ไม่โตหรอกครับ พืชน่ะ เขาก็จะไม่โตหรอกให้เรากินหรอก นะครับต้องต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยผมก็ จะหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมี นะครับในการฉีดผักแต่ฉีดได้นะครับผมยอมผมผมยังถือว่าฉีดได้แต่ฉีดได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ เกษตรอย่างผมจะหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีนะครับจะใช้แต่อันที่เป็นธรรมชาตินะครับ ขอโทษทีหลีกเลี่ยงการใช้สารฉีดที่เป็นเคมีนะครับนอกจาก มีภาวะระบาดจริงๆนะครับ เราฉีดคุมใต้ดินก็ได้เนาะความจริงอ่ะเราใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะไอ้เราใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ย ฉีดใต้ดินก็ได้นะครับเพื่อป้องกันแมลงอันนี้ผมฉีดบ่อยนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอก นะครับผมฉีดบ่อย ผมซื้อมาทีเป็นห้าหกสิบไอ้ห้า ถึงสิบลิตรนะครับปุ๋ยไอ้เนี่ยไอ้น้ำส้มควันไม้อ่ะ ผมซื้อจากโครงการหลวงมาแถวแถวบ้านเนี่ย เขาก็มีขายนะครับ ผมก็มาซื้อมาฉีดแต่ผมฉีดบ่อยนะครับอยู่ที่ว่า ท่านจะดูแล ได้ดีขนาดไหนคือปลูกอะเป็นแพทเทิร์นนะไม่ยากครับมันยากตรงการดูแลนี่แหละนะครับโอเคขอบคุณนะครับ